สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกัน กลาง ไม่ดึกเนาะเกือบเกือบสี่ทุ่มสำหรับเรานะครับ ที่ ติดตามกันมา วันนี้ผมอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ คุยกับเพื่อนๆอยู่ในรถนะครับในรถ คุณภาพ ภาพ และเสียงอาจจะ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ว่าก็ ไม่อยากจะห่างหายไป อยากจะพูดคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของแผ่นดินไหวในวันนี้ เชื่อว่าหลายท่าน แล้วก็หลายคนวันนี้เจอกับสภาพต้อง วิ่งหนีนะฮะลงจากตึกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแน่นอนฮะหลายคนจะกลัวเรื่อง after shock ซึ่งก็แน่นอนอ่ะเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเจอเรื่องแผ่นดินไหว และวันนี้ก็หลายแห่งก็จะสัมผัสได้ถึง ความสั่นไหว ซึ่งอาจจะมีบ้างในพื้นที่ บางพื้นที่อาจจะไม่มีก็ได้แต่ว่า เราก็ยัง อกสั่นขวัญแขวนอยู่ใช่ไหมครับ ผม ได้ยินใครๆก็บอกว่าไม่มั่นใจ ว่า after shock จะมาเมื่อไหร่ ถ้ามีอะไรแค่สั่นไหวก็แน่นอนต้องต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อน แล้ววันนี้ก็ถือว่า after shock ที่เกิดขึ้น ที่พม่า มีจริง แต่ว่าจะส่งผลสะเทือนจนกระทั่ง หลายตึกของไทยได้รับผลจาก after shock หรือไม่ อันนี้ยังไม่กล้ายืนยัน แต่ก็ดีใจครับว่าวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการซักซ้อมความพร้อมแล้วกันนะครับ ไม่มีการสูญเสียไม่มีการบาดเจ็บเพิ่มขึ้น ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมก็แล้วกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมได้ฟังท่านผู้ว่าชัชชาติพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะ รู้ล่วงหน้าว่าแผ่นดินไหว จะมาเมื่อไหร่จะเกิดขึ้นยังไง เมื่อไหร่ และไม่สามารถที่จะรู้ได้ล่วงหน้าว่า after shock จะมา เมื่อไหร่ นี่ผมฟังจากท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับแต่แน่นอนครับตอนนี้คนไทย คาใจครับว่าโอเคเข้าใจแล้วครับว่า ไม่รู้ว่า แผ่นดินไหวจะเกิดเมื่อไหร่ after shock จะเกิดเมื่อไหร่ แต่ว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วทำไม เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือน ช้านักหนา ซึ่งวันนี้นายกก็เรียกไปคุยแล้วล่ะก็ลองดูนะครับว่ากสทช.สำนักงานบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะ จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ไม่ต้องยึดกฎยึดระเบียบยึดติดอะไรมากมายจน ทำอะไรไม่ทันแล้วอะ เรื่องอย่างนี้มันต้องแก้ไขอะ อ่ะเราก็จะวางตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ส่วน เรื่องของ การค้นหาผู้ที่ติดอยู่ในซาก ก็ลุ้นนะครับว่าถ้าเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย อาจจะ ต้อง ต้อง เอ่อโอกาสนะฮะโอกาสที่จะ รอดนะฮะก็ แม้จะมีแต่โอกาสก็ลดน้อยถอยลงไปเหมือนกันนี่ก็ลุ้นกันทำงานอย่าง เต็มที่ทีเดียวนะครับ วันนี้บุคคลที่อยู่ในสายตาของเราทุกคน นะฮะก็คือท่าน รองผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นะครับ ดอกเตอร์ทวิดากมลเวชนะครับก็ถือว่าเป็นรองผู้ว่าคนเก่ง ที่เชี่ยวชาญช่ำชองและรู้เรื่องอุบัติภัยอย่างดี นะสอนหนังสือที่ธรรมศาสตร์ก่อนจะเป็น รองผู้ว่ากทม ลองฟังเสียงท่านดูนะครับ
ไม่งั้นมันพอพอทุกท่านบุกเข้าไปอย่างเงี้ยเราเราต้องหยุดทำงานแล้วก็มามาให้พวกท่านเนี่ยออกไปในพื้นที่ที่ปลอดภัย ตอนนี้ทุกวินาทีมีค่ามากจริง ๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้ที่ท่านนายกรีบกลับ ก็เพราะว่าเรา detect สัญญาณ เมื่อเรา detect สัญญาณเราต้องการความเงียบ เพราะสัญญาณที่เรา detect ได้หากมันอ่อน มันจะไม่ได้ยิน แล้วมันจะทำให้เราเห็น location ลำบาก ช่วยได้ช้า
ทุกนาทีมีค่าเพื่อที่จะหาสัญญาณชีพ
เออจริงๆผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะผู้บัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ข้างในจะเป็นท่านผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรุงเทพมหานครข้างในนะคะข้างในที่เป็น operation ข้างนอกที่กำกับควบคุมพื้นที่ทั้งหมดจะเป็นท่านผู้อำนวยการเขตจตุจักรเพราะฉะนั้นพี่ๆตำรวจที่มาช่วยเราด้วยในการ secure พื้นที่ขอความกรุณาทำตามนี้เถอะนะคะได้โปรดเถอะขอร้องนะคะไม่งั้นมันพอพอทุกท่านบุกเข้าไปอย่างเงี้ยเราเราต้องหยุดทำงานแล้วก็มามาให้พวกท่านเนี่ยออกไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยตอนนี้ทุกวินาทีมีค่ามากจริงๆนะคะเพราะว่าเนี่ยตอนนี้ที่ท่านนายกรีบกลับก็เพราะว่าเรา detect สัญญาณ เมื่อเรา detect สัญญาณเราต้องการความเงียบ เพราะสัญญาณที่เรา detect ได้หากมันอ่อนมันจะไม่ได้ยินแล้วมันจะทำให้เราเห็น location ลำบากช่วยได้ช้า
ครับ ก็ ยืนยันอีกครั้งอีกครั้งนะฮะท่าน อาจารย์ทวิดากมลเวชนะครับรองผู้ว่ากทม นะครับก็ออกมาย้ำนะครับก็มีการเริ่มการจัดระบบให้ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้ทุกวินาทีมีค่ามากจริงๆเมื่อตรวจจับสัญญาณ เราต้องการความเงียบ เพราะสัญญาณที่เราตรวจจับได้อ่อนจะไม่ได้ยิน ทำให้เห็นพื้นที่ลำบาก ช่วยได้ช้า ขอความร่วมมือทุกคนเพื่อให้การค้นหาจุดสัญญาณชีพเป็นไปได้โดยเร็วที่สุดนะครับท่านผู้ว่านะฮะ ทวิดานะฮะวันนี้ก็มา ให้ข่าวแล้วก็เริ่ม
จริงๆ
เริ่มที่จะ พิงทำมานานแล้วครับแต่ว่าท่านเองก็อยู่เบื้องหลังวันนี้ก็ อัปเดตให้ฟังแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแม่ทัพในการที่จะปฏิบัติการนะครับ ช่วยเหลือผู้ที่ ติดอยู่ใน ติดอยู่ในตึกแห่งนี้
เออจริงๆ
นะครับ อ่ะก็ก็ ถือว่างวดเข้ามาแล้วนะฮะอย่างที่บอกครับว่า
เออจริงๆ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นะเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดที่ ต้อง เร่งปรับมือครับมันวิกฤตจริงๆนะครับ ท่านดร.ทวิดาบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ตอนนี้ ไม่พบผู้รอดชีวิตเพิ่ม ตอนแรก ได้ข้อมูลว่าเจอสัญญาณชีพ คือร่างของผู้เสียชีวิตร่างที่สิบสอง แล้วก็พยายามที่จะระบุจุดที่ให้ได้จริงๆ พยายามเข้าไปในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วน พูดถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ ท่านรองทวิดาบอกว่า หลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเสียชีวิต แต่หมายความว่าการจะไปหาเจอให้เร็ว เป็นสิ่งที่เราต้องทำ เพราะความสูญหายยังคงอ่อนแอลงเรื่อยๆ เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ถือเป็นเวลาที่ร่างกายสามารถทนได้ครับ ดังนั้นต้องแข่งเวลากันทุกคนทุกทีมทุกที่ต้องแข่งเพื่อจะ เอ่อ รักษาชีวิตให้ได้มากที่สุดนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าวันนี้นี่บางช่วงได้ขอให้มีการหยุดเคลื่อนไหว ไม่ใช่ไม่ทำงานนะครับ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ที่หยุดเคลื่อนไหวเพื่อจะได้ฟังความชัดเจนขึ้น โดยเมื่อจับความเคลื่อนไหว ก็จะให้ความสำคัญกับการกู้ชีพครับ จัดแผนให้หน้าที่ให้เจ้าที่มุดเข้าไปภายใต้อาคาร แล้วถ้ามีสัญญาณชีพก็จะมีขั้นตอนในการช่วย แต่หากไม่มีสัญญาณชีพ ก็จะให้ความสำคัญกับการค้นหาผู้ยังมีโอกาสต่อไปนะครับ ก็ทุกนาทีมีค่าจริงๆนะนี่เรื่องของคนทุกคนต้องใส่ใจแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆตอนนี้แน่นอนฮะ เรื่องที่พุ่งไปที่เยอะก็คือเรื่องตกลงไอ้ซากตึกที่เจอในสตงเนี่ย เหล็กเส้นน่ะได้มาตรฐานหรือเปล่า ล่าสุดครับ ผลตรวจเหล็กเส้นซากตึกสตงไม่ได้มาตรฐานสองท่อน แต่ว่ายังไม่เปิดเผยนะครับว่าเป็นของบริษัทอะไร แล้วตอนนี้มีคำถามเยอะนะครับ เรื่องของสตงนะครับ ว่าตกลง ตั้งแต่เรื่องของการออกแบบ ตั้งแต่เรื่องงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ เรื่องการตรวจรับมากมายครับ เพราะสตงเป็นองค์กรที่ตรวจสอบเรื่องการใช้เงิน แต่เป็นเรื่องเกิดขึ้นตอนนี้แน่นอนหลายคำถามเกิดขึ้น เราจะวางเรื่องนี้ไว้ก่อนเพราะถือว่ามีหลายหน่วยงานช่วยกันตรวจสอบอยู่แล้ว แต่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ องค์กรที่ตรวจสอบเรื่องเงิน เมื่อเกิดนี้เกิดขึ้น แน่นอนสังคมก็ต้องมีคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เอาละ ที่จริงต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าไม่อยากจะคุยเรื่องการเมือง เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศของการต้องส่งแรงใจ ส่งความร่วมมือ ส่งความช่วยเหลือ ใครทำอะไรได้ทำ ใครช่วยอะไรได้ช่วย เพื่อจะให้ทุกชีวิตที่กำลังวิกฤต อยู่ที่ซากตึกของสตงแห่งใหม่ได้ปลอดภัยได้กลับคืนหาคนที่รักให้เร็วที่สุดและมากที่สุด ขณะเดียวกันครับผู้ที่ได้รับผลกระทบผู้ที่เดือดร้อนยังมีมากมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนจำนวนมากยังไม่มีที่อยู่อาศัยครับคอนโด ยังกลับไม่ได้ แล้วก็ที่พัก บางแห่งก็ ไม่มีสละ นะครับขณะเดียวกัน เรื่องของ อาชีพการงานก็กระทบหนักมากตอนนี้ใครช่วยได้ช่วยใครทำได้ทำ ผมฟังดูคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมตอนนี้หลายคนอาการหวาดผวานะครับว่า ตอนนี้ที่ต้องการคือ ต้องการความมั่นใจ ว่า คอนโดที่เขานอนอยู่ จะปลอดภัย จะตื่นเช้ามาอย่างมีชีวิต นะครับ เอาละก็ ก็มีทั้งคนที่ไปตรวจสอบนะฮะเรื่องความมั่นคง ของตึกอาคารสถานที่ นะฮะ ก็ เป็นสิ่งที่ต้องช่วยกัน แต่ที่บอกว่าไม่อยากจะคุยเรื่องการเมืองแต่ก็คงต้องคุยอ่ะก็คือว่า รับไม่ได้ครับ กับการเมืองที่
จริงๆ
กับเรื่องที่อย่างที่บอกว่าทุกคน ใส่ใจสนใจกับเรื่องของการช่วยและกู้ชีวิต แต่ว่า อยู่ๆ ทาง รัฐบาล ผ่านทางคุณวิสุทธิ์ ชัยณรุณครับ ประธานวิปรัฐบาล ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่า พร้อมจะผลักจะดันจะเร่งให้ Entertainment Complex ที่รัฐบาลอนุมัติเนี่ยนะ เข้าสภาให้ได้ เอาสิครับ คนกำลังเดือดร้อนครับ หัวใจทุกดวง ต้องช่วยกันกับเรื่องแผ่นดินไหวและผู้ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าทั้งทุกเรื่องทุกราว แต่ว่าจริงจังมากกับการผลักดันเรื่อง คาสิโน หรือ Entertainment อะไรกันนักหนา ไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองก็ต้องพูด เพราะว่าหาใช่เวลาเช่นนี้ไม่นะครับ คุณวิสุทธิ์ชัยณรุณนะครับ วิปรัฐบาลนะครับ ทีแรกก็ พูดเรื่องนี้ก่อน ก็ฟังดูดีนะ บอกว่าวันที่สองหรือสามเมษายนรัฐเตรียมเสนอยติด่วนครับ ให้สภาพิจารณาเรื่องผลกระทบจากแผ่นดินไหวในพม่า เข้าใจได้ เข้าใจได้ นะครับ แต่ว่า พูดเรื่องนี้ด้วย พูดถึงว่ารัฐบาลจะดันร่างพรบเอาคาสิโนแล้วกันนะ Entertainment Complex แล้วกันไม่เอาชื่อฉบับยาวแหละ จะดัน Entertainment Complex เข้าที่ประชุมวันที่สามเมษายนครับ และก็จะเสนอเข้าสู่การพิจารณาวันที่เก้าเมษายน จะเร่งอะไรนักหนาครับ สภาจะปิดวันที่สิบเมษายน ทำไมต้องเร่งขนาดนั้น Entertainment Complex มันจะจะเป็นจะตายหรือยังไง ถ้าไม่ได้ผลักดันเข้าสู่สภาให้ทันวาระของสภาเวลานี้ เรารู้สึกไหมฮะ ผมคนหนึ่งแหละ ผมว่าหลายคนรู้สึกว่าทำไมต้องเร่งต้องรัดต้องรีบลนลานจนผิดสังเกต ตั้งแต่คราวก่อนแล้วครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลไม่พูดเรื่องนี้ หลังอภิปรายเสร็จหนึ่งวัน ดันเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้วก็รับในหลักการ แล้วนี่ก็จะเข้าสภาให้ได้ภายในวันที่เก้าเมษายน เพราะสิบเมษายน สภาปิด คุณวิสุทธิ์เหมือนจะรู้ว่าคนจะคิดอย่างนี้ แกเลยบอกว่าอย่างนี้ครับว่า กฎหมายฉบับนี้ Entertainment Complex ไม่ใช่เรื่องใหม่หรือเร่งด่วน อ้าว ไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ครับ เพราะพี่พูดมานานแล้วแต่เป็นรัฐบาล แต่ว่าไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนเหรอฮะ ดันซะขนาดนี้ เร่งซะขนาดนี้ รีบซะขนาดนี้ ไม่เรียกว่าเร่งด่วนจะเรียกว่าอะไร งงฮะ อ้าว เขาอธิบายอย่างนี้ครับว่า เหตุที่บอกว่าไม่เร่งด่วน เพราะว่ามีการหารือกันในสภามาแล้วกว่าหนึ่งปี กว่าหนึ่งปี แล้วก็บอกว่านี่ไง ก็เตรียมกันมานานแล้ว ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนแต่ประการใด ส่วนที่มีคนคัดค้าน แน่นอนฮะ คนค้านไม่น้อย แต่ว่ารัฐบาลได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ วิปรัฐบาลบอกว่าเสียงคัดค้านเข้าใจอยู่ถึงความกังวล แต่เชื่อว่าอย่างนี้ครับ เชื่อว่าทำความเข้าใจกันได้ รัฐบาลสามารถชี้แจงของประโยชน์จากกฎหมาย Entertainment Complex ให้ได้ ฟังมาหลายรอบแล้ว ชี้แจงมาหลายที เดิมๆครับ เนื่องจากธุรกิจนี้อยู่ใต้ดินต้องเอาอยู่บนดิน เมื่อเข้ามาแล้วจะสามารถทำให้เศรษฐกิจเฟื่องฟูเติบโตขนาดนู้นขนาดนี้ นะฮะ รายได้ก็จะกระจายไปทั่ว ฟังมาแล้ว คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วย นี่ข้อมูลซ้ำฮะ แล้วที่ ย้ำ ย้ำ ย้ำก็คือว่า Entertainment Complex ใช้พื้นที่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าถ้าเกิดว่าใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับ เราไม่เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ไม่เอาคาสิโนได้ไหม เอาอย่างอื่นแทนที่ว่าเนี่ย คุณก็ไม่เอา เอาละ แต่ว่าสิ่งที่คุณวิสุทธิ์แถลงก็คือว่า สามารถชี้แจงประโยชน์ของกฎหมายฉบับนี้ได้ แถมยังย้ำ นะครับว่า เสียงสนับสนุนจากพรรคร่วมรัฐบาลเพียงพอฮะ เสียงสนับสนุนจากรัฐบาลเพียงพอ คือเพียงพอเพื่ออะไร เพื่อที่จะโหวตให้ผ่านนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เรื่องของคาสิโน ซึ่ง แฝงตัวเคลือบด้วยคำพูดที่ว่า Entertainment Complex คนคัดค้านเยอะ แต่ว่าคุณไม่ฟัง หรือคุณแกล้งไม่ฟัง คุณจะดันให้ได้ ไม่ว่ากัน ไม่ใช่ไม่ว่ากัน ต้องว่ากัน ในยามนี้ ในยามที่ทุกคนวิกฤตหัวใจทุกคน อยู่ที่การลุ้นและอยากจะให้ผู้ที่ประสบจากภัยแผ่นดินไหว รอดปลอดภัยให้มากที่สุด แต่อาศัยที่คนกำลังชุลมุนเนี่ย จับเรื่องนี้ยัดใส่เข้าไปในสภา ถามว่า หัวใจคุณทำด้วยอะไร ถามว่า คุณไม่รู้สึกรู้สาถึงความรู้สึกของคนในยามนี้ที่ทุกข์ยากหรือยังไง รอ สภาสมัยหน้า ไม่ได้หรือยังไง ทำไมต้องเร่งรีบขนาดนั้น ไม่เข้าใจครับ แม้คุณจะบอกว่าเสียงรัฐบาลท่วมท้น แต่ว่าถ้าเกิดเสียงรัฐบาลท่วมท้น แต่คนทนไม่ได้เพราะอย่างนี้ คุณก็จะอยู่ไม่ได้ ถอนยังทันนะครับ ไม่ได้ถอนก็ได้ ดึงให้ช้าหน่อยก็ได้ ทำไมต้องเข้า วันที่ เก้า เมษายนก่อนปิดสภา ฝากถามวิปที่ชื่อว่า Wisuth ชัยณรุณ ให้ด้วยนะครับ ถึงบอกว่าเรื่องนี้ ไม่อยากพูดก็ไม่ได้ เพราะหัวใจ
จริงๆ
ใจตอนนี้
ผู้บัญชาการเหตุการณ์
กำลัง แยกไปหมดแล้ว นะฮะ ก็ เออ เหนื่อย ของขึ้น พูดเรื่องนี้ของขึ้น นะฮะ มั่นใจ มั่นใจ ลั่นต้องจบสมัยนี้ ระวังนะครับ ไอ้ที่จบอาจจะไม่ใช่กฎหมาย Entertainment Complex ก็ได้นะฮะ <laughs> คนคิดอาจจะจบก็ได้นะ ผมมาไล่ดูว่าทำไมต้องเร่งต้องรีบนะฮะ ก็สภาจะมีการประชุมวันที่ สอง เมษา สาม เมษา เก้า เมษา และ สิบ เมษานะฮะ ก็พยายามดันให้ได้ก่อนวันที่ เก้า เพื่อทันวันที่ สิบ แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าอย่างนี้ครับ ก็เรียกว่า feasibility study อ่ะ การศึกษาความเป็นไปได้ เรื่องนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุยกับนักข่าว บอกว่าเรื่องการศึกษาความเป็นไปได้ กับนโยบาย Entertainment Complex ยังไม่ได้ทำ คำถามก็คือว่าในเมื่อยังไม่มีการทำ Feasibility Study ทำไมต้องพยายามดัน ให้ทันก่อน สิบ เมษายน ทำไมไม่ทำให้เสร็จซะก่อนนะครับ เอาละ คิดใหม่ได้มั้งนะฮะ คิดใหม่นะครับ เรื่องนี้ ถึงบอกว่าไม่อยากจะคุยเรื่องการเมือง แต่มัน มันรับไม่ได้ มันต้องคุย หรือท่านจะคิดเป็นอย่างอื่นนะ อันนี้ผม ผมก็คิดว่าหลายคนอาจจะมีความรู้สึกคล้ายๆกันนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เอ๊ะ วันนี้ผมเห็นหลายท่านเข้ามา อ๋อ พยายามดูข้อความนะครับ เอาละครับ มีมาสวัสดีคุณทัสเตอัส วันนี้ไลฟ์สดบนรถใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้บนรถนะครับ เอ่อ อยู่ต่างจังหวัดด้วยนะครับ ขอบพระคุณคุณอัญชันนะครับ กดไลค์ให้ด้วยคุณยุพาขอบพระคุณนะครับ หน้าวาระเร่งด่วนเลยเหรอ คุณดัสบอกนั่นสิ หมายถึง Entertainment Complex มั้งเร่งด่วนเลยครับ นะครับ เอ่อ ช่วงนี้ชุลมุนเรื่องตึกถล่ม รัฐบาลฉวยโอกาสเร่งเรื่องคาสิโน น่าเกลียดมาก คุณยุพาบอกเห็นด้วยนะฮะ แล้วก็คุณ คุณชัยพรบอก ทำไมรัฐบาลดูรีบ รีบ โทษนะฮะ ข้อความหายไปไหนแล้วครับ <laughs> นะฮะ ผมดูจากโทรศัพท์ขอไปด้วยจะติดขัดหน่อยนึงนะครับ เอ่อ ทำไมรัฐบาลดู ร้อนรีบเรื่องคาสิโนนั่นสิทำไม ทำไม นะฮะ คุณแอดเดนใช่ไหมครับบอกว่าเพราะแบ่งกันมาแล้วแน่เพราะแบ่งกันมาแล้วนะฮะ คุณชัยพรบอกตอนหาเสียงพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยหาเสียงจะมีบ่อนคาสิโนทำไมเร่งรีบ จะทำให้ได้ นั่นสิต้องฝากถามนะผมว่าพวกเราช่วยฝากถามนะ พวกเราคือประชาชนคนไทยผู้เสียภาษีต้องฝากถามว่าทำไมเร่งรีบนัก สมัยนี้เขาเรียกว่าทำไมลิ้อดูร้อนใช่ไหมคนใช้เยอะลิ้อดูร้อนซะเหลือเกินทำไมทำไมทำไมรัฐบาลควรต้องตอบต้องตอบต้องตอบหลังเปิดสภาไม่ได้หรือไง นะฮะไม่ได้หรือยังไง นะฮะ นะฮะ อ๋ออันนี้อะไรนะ คุณชีพบอกผมว่าอาจารย์วีระชวนผิดคนต้องชวนคุณสุทธิชัยคุณวิสุทธ์อ๋ออ๋อ อาจารย์วีระชวนคุณสุทธิชัยเป็นเป็นกรรมาธิการเรื่องนี้คุณสุทธิชัยคงไม่ไป อา <laughs> จารย์วีระก็ชวนชวนชวน นะฮะ ผมไม่บอกหรอกฮะผมบอกที่จะ เอ่อ ดูอยู่วงนอก นี่พูดตรงไปตรงมานะเป็นกรรมาธิการก็ดีอย่างคืออยากรู้อะไรเขาก็ต้องมา มาเอาข้อมูลมาให้เราอะ แต่ว่าผมเชื่ออย่างนี้นะครับผมเชื่อว่ากรรมาธิการก็ทำงานจริงจัง แต่ว่ากรรมาธิการส่วนหนึ่งมาจากฝั่งส่วนใหญ่ครับ มาจากฝั่งรัฐบาลซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่และเห็นด้วยกับการที่จะดัน Entertainment Complex กรรมาธิการส่วนหนึ่งมาจากเสียงส่วนน้อย และผมเชื่อว่าบุคคลภายนอกที่เข้าไปกรรมาธิการเนี่ย อาจจะค้านได้ อาจจะเห็นต่างได้อาจจะขอข้อมูลได้ แต่ทำอะไรไม่ได้ เพราะเรื่องนี้ธงมันชัดมากว่าต้องเกิดต้อง ดันต้องผลัก เมื่อธงชัดอย่างนี้ การไปนั่งเป็นกรรมาธิการ เสียงส่วนน้อยก็ได้แต่ กระแอมกระไอ ดีไม่ดีเขาจะบอกว่านี่ไง ในเมื่อ เสียงส่วนใหญ่เห็นอย่างนี้เนี่ยคุณจะมา ฝ่าฝืนมติเสียงส่วนใหญ่ได้ยังไง แล้วแต่มุมมองนะแต่ผมคิดว่ากรรมาธิการเรื่องนี้ถ้าเสียงส่วนน้อยเข้าไปก็ ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก กลับไปสร้างความชอบธรรมให้เสียงส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไป นะฮะ ที่สำคัญครับ เรื่องนี้ ไม่ได้ดูเฉพาะกรรมาธิการนะผมคิดว่า เอาจริงต้องดูว่า ใครคือคนที่ ต้องการให้เกิด Entertainment Complex ใครคือผู้ที่ ทั้งผลักทั้งดันต้องตั้งจัดทั้งตั้นทั้งเต้นต้องเอาให้ได้ นี่คือหัวใจครับ นี่คือหัวใจ เรื่องของ คาสิโนออนไลน์หรือ Entertainment Complex นี่ยังดีนะครับ ไอ้ที่ว่าดีนี่ไม่ใช่ดีนะ ที่ทางภูมิใจไทยไม่ เร่งรีบ เร่งรัด หรือดูร้อนจะดันเรื่อง การพนันออนไลน์โอ้ถ้ามาทั้งสองเรื่องเนี่ยนะ ประเทศไทยเนี่ย ร้อนแน่ ร้อนจริงๆ ร้อนมาก และระวังร้อนมาก จะไม่มีที่อยู่ให้นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ มากัน แบบ ร้อนเผ็ดมัน เพราะรู้สึกแค่นั้นจริงๆ รับไม่ได้จริงๆ กับภาวะที่บ้านเมือง บ้านเมือง ประเทศเรา กำลัง ต้องการ คนที่จะมา ช่วยเหลือกัน ต้องการที่จะส่งพลังช่วยคนที่ติดอยู่ในซาก ต้องการ การที่ช่วยกัน ขุดคุ้ยตรวจสอบ การทุจริต ถ้ามีจริง ไม่ใช่ต้องการ ออนไลน์ Entertainment Complex ณ เวลานี้ ทำไม รอไม่ได้ วันนี้ขออนุญาตนะครับ มาแบบ คุยสักพักแล้วต้องไปก่อน เพราะว่าผมจอดรถอยู่ข้างทาง หันซ้ายแลขวาก็เปลี่ยวพอประมาณนะครับ ขอบพระคุณที่ อยู่เป็นเพื่อนกัน นะขอบพระคุณที่ ส่งความเห็นมาให้นะครับ จะเห็นเหมือนเห็นต่าง ย้ำเสมอว่า ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่ว่าคิดยังไง หัวใจอยู่ที่ ประโยชน์ แห่งส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ใครที่ดึง ใครที่ดัน อย่างไร้เหตุผล เอาแต่ได้ เอาตามที่ รับคำสั่งมา มันมีคำพูดหนึ่งนะ ว่า ฟ้ามีตา พบกัน พรุ่งนี้อาจจะพบกันนะพรุ่งนี้ผมจะกลับตอนดึก ถ้าทันมาคุยกัน ถ้าไม่ทันก็จะพบกันในวันถัดไป ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณทุกคำอวยพรและขอให้เดินทางปลอดภัยด้วย สวัสดีนะครับ